ทางมาถึงแล้วด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ รัตนาสามชาตินะคะ แนนซี่นะคะนอกจากจะมีผลงานเพลงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตฝากผลงานละครด้วยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวฝากไว้ช่วงนี้ก่อนที่จะเปิดรำวงกันยาวๆนะคะแนนซี่นะคะเป็นนักแสดงจากสังกัดโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะคะละครช่อง 7ด้วยกัน3เรื่องนะคะเรื่องที่1นะคะชื่อเรื่องว่าทะเลเดือดนะคะแนนซี่รับบทเป็นสุภัตราเล่นเป็นลูกสาวของพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าเรื่องนี้หนูเล่นเป็นนางร้าย ตอนสุดท้ายตาย แต่ก่อนตายโชคดีที่จูบปากพระเอกทีหนึ่ง มันดีอย่างนี้แหละคะพี่คะและเรื่องที่สองนะคะชื่อเรื่องว่าเผาขนนะคะแนนซี่รับบทเป็นมาย่านะคะแล้วก็เรื่องที่สามที่จะ on air จบไปทางช่อง 7เช่นเดียวกันชื่อเรื่องว่าพยัคฆ์ยี่เกนะคะแนนซี่ได้มีโอกาสนำรำวงย้อนยุครำวงแนนซี่นะคะแบบฉบับรำวงย้อนยุคร่วมแสดงกับพี่หม่ำจ๊กมกในละครเรื่องนี้นะคะและเรื่องที่ 4 เร็วๆนี้ฝากติดตามทางช่อง 7 เช่นเดียวกันกับเรื่องคนกล้าท้าชนนะคะอีกหนึ่งเรื่องจากทางช่อง 7 ก็ฝากด้วยสำหรับผลงานละครของ แนนซี่ ท๊อปไลน์ นะคะสามารถติดตามได้เพิ่มเติมทาง YouTube Facebook TikTok แนนซี่ ท๊อปไลน์ เป็นภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ และ